สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 17 นะครับผม สำหรับรัสเซียเมื่อคืนนี้เจาะ 1991 นะครับ ก็รุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สำหรับรัสเซีย 3 วันที่ผ่านมาเด่นมา 2 วันนะครับ ลุ้นกันต่อวันที่ 4 แล้วกันเนาะ รัสเซียเปิดที่บวกครับ 98097 ครับ 98097 ตอนนี้รัสเซียลงลบไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมคิดลบร้อยก็จุดนะครับ แต่ตอนนี้ท่านเล่นไปดูเว็บหลักนะครับว่าลบหรือบวก เพราะผมจับที่ลบครับ เปิดเรียงปิดเบิ้ลเป็นไปได้ไหม ระวังให้ดีครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลตองหามนะครับ จัดไปนะครับ สำหรับผมวันนี้ รัสเซียเด่นสุด 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ ถ้าชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 90 93 ครับผม 91 92 ครับ สักครู่ครับ สักครู่ 83 38 00 83 83 แล้วก็ 27 ครับ เนาะ ถ้าเบิ้ล 99 ไหม 99 สวยนะพูดถึงติดเบิ้ล 99 ไป 1 หางครับ ไม่พิมพ์เนาะ100มา7ครับ 779 799 709 739 791 792 783 772 722 ครับสำหรับรัสเซียได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม